วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะพูดถึงเรื่องว่าหัวข้อธรรมะที่เรามักจะไม่ทราบว่าจะเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ธรรมะก็จะนำมาพูดนะ คือคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าไอ้ธรรมะที่เป็นหมวดหมวด มันก็จะแยกกันนะ เช่นพระมหาสีก็เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องเลยนะแต่อาตมาจะบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องคือมันมี concept เดียวกัน เกี่ยวเนื่องเป็นเรื่องราวเดียวกันนะนะมีหัวใจของมันอยู่แล้วพรหมวิหารก็คือหัวใจก็เป็นพรหม คือธรรมะของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บทประเสริฐเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายของพระพรหมนะ ก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลเอาใจใส่มีความรักใคร่ ผู้ที่อยู่อยู่ต่ำต้อยกว่ามีความรักใคร่มีความปรารถนาดี มีความมีความรักใคร่มีความปรารถนาดีถ้าใครปรารถนาดีก็อยากจะก็บำรุงสุขนะ บำรุงเขาให้ได้ได้รับสิ่งดีที่ยิ่งขึ้น ถ้าเขาเจ็บป่วยมีไข้ไม่สบายก็ต้องช่วยเหลือเขา ถ้าเขาดีแล้วก็ต้องยินดีด้วยนี่คือผู้ใหญ่นะครับ ถ้าว่าเออ ช่วยเหลือแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ระวางเฉยได้ ถ้าว่าช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างก็ต้องดูไปก่อนว่าเมื่อไหร่จะช่วยได้นะครับนะครับ พระมหาสีก็ทุกข้อเนี่ยก็เป็นเรื่อง มีจุดรวบยอดแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ยังมีความรักใคร่เอาใจใส่ มีความปรารถนาดีกับลูกน้องนะนะครับนี่นะครับนี่คือพรหมวิหารสี่ มันคือมันมีมี concept มีความคิดรอบรอบยอดของธรรมะหมวดนั้นหมวดนั้นอยู่นะครับ ก็ก็จะพูดถึงว่าสัปปุริสธรรมเจ็ดประการนะนะครับที่อ่านที่เห็นคนพูดพูดกันนะเจ็ดข้ออาจจะดูไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกัน คือเป็นธรรมะของคนดีนะนะคนดีสักคนดีเนี่ย เมื่ออยู่ในสถานการณ์อย่างหนึ่งนะเวลาหนึ่งก็ต้องเป็นคนที่ยังไงนะก็ต้องรู้เรื่องเหตุและผลรู้จักตัวเองรู้จักผู้อื่น รู้จักชุมชนที่ก็อยู่ เนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะนั้น ที่เกิดขึ้นต่อเขาก็ต้องสามารถคำนวณได้เออมันที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากอะไร มีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นนะครับก็สามารถจะคำนวณได้ มีเหตุปัจจัยอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเขาเกิดขึ้นกับสังคมขนาดนั้นเกิดกับผู้อื่นนะครับนี่เป็นคนดีนะ คือสามารถจะต้องรู้สภาพการในขณะนั้นขณะนั้นและขณะไหนแล้วก็ มีความรู้ว่าจะต้องทำถ้าทำอะไรสักอย่างมันไปเนี่ยใครทำอะไรกันไปมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้น ใครคนหนึ่งเนี่ยที่เขารู้จักคนรอบข้างถ้าคนหนึ่งหรือชุมชนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นมันจะเกิดเป็นอะไรต่อไปนะครับเนี่ย นี่คือรอบรู้นะ แต่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องชั่วด้วยนะเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นตอนนี้มันจะนำไปสู่ ไอ้ ความดีหรือความชั่วนี่นะครับ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้มันเกิดผลเกิดจากผลอะไรมาก็ต้องรู้ก็เป็นผลจากเหตุอะไรนะนี่ นี่เป็นคนถ้าเรารู้อย่างนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เป็นผลเกิดขึ้นขณะนี้นะเกิดขึ้นกับเขาเกิดขึ้นกับคนรอบข้างถ้าใครคนหนึ่งเกิดขึ้นกับชุมชนอยู่ มันมีเหตุอะไรให้มันทำไมเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นคนที่สืบสาวเราเรื่องได้นะครับ เนี่ยมันคนมีความสามารถในการสืบสาวเราเรื่องนะครับ ถ้าเขาจะลงมือกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดผลอะไรขึ้นกับตัวเขาเกิดผลอะไรขึ้นกับคนรอบข้างกับชุมชนที่อยู่นะครับนี่ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะนะครับนี่เป็นเรื่องของผู้รู้นะ รู้แล้วรู้รู้สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ซึ่งมีสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็มีใครที่เป็นประกอบเป็นสถานการณ์บ้าง มีชุมชนรอบข้างมีบุคคลรอบข้างมีตัวเองนะครับ มีกิจกรรมที่ทำอยู่นะครับ เนี่ย ก็ต้องรู้บุคคลรอบข้างรู้จักตัวเองรู้จักสังคมนะนะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะ ถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเออกำลังมาโกรธเราเนี่ยเอาเรื่องของสังคมขนาดนั้นมาเล่าให้ฟังว่าเออคุณนะ ทำอย่างนี้แล้วมันคุณทำอย่างนี้มันถึงจะเดือดร้อนกันนะนะนะครับแล้วก็ต้องสืบสาวเราเรื่องว่าที่เขาพูดมาด้วยเหตุอะไร นะครับที่รู้อย่างนั้นเขาเข้าใจผิดเข้าใจถูกว่าด้วยกิเลสนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เข้าใจ อีกอย่างนะ เรามีความสามารถจะรู้จักรู้แค่ไหนนะครับนี่คือการรู้จักตัวเองนะ เรารู้แค่ไหนว่าถ้าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนเรารู้เรารู้ไหม แต่เรารู้ไหมว่าเราจะทำอะไรลงไปได้บ้างนะครับ เรามีความสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ ก็บอกว่าเราทำให้สังคมมันเดือดร้อน ถ้ามันจริงเราจะไปแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นนะ นะครับ จะแก้ไขยังไงแก้ไขด้วยตัวเองหรือแก้ไขด้วยการช่วยเข้าไปหาผู้อื่นต่อไป นะครับ นะครับ แล้วตัวอย่างเอาอีกตัวอย่างนะคือในครอบครัวนะมีพ่อแม่ลูกนะ หัวลุ่มเกเรนะ เมื่อเราเราเป็นลูกนะเราเราเกเรนะเราเกเรอยู่ นะครับเราเกเรอยู่ ทีนี้มันก็เดือดร้อนนะครับ พ่อก็ไม่พอใจเราก็มาว่าเราเออเรารู้สึกยังไงอ่ะ พ่อว่าเราอย่างนี้มันจริงไหม ที่พ่อว่ามันจริงหรือเปล่า นี่ที่เราทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้พ่อว่าเธอเธอเดือดร้อนเธอเกเรเพราะเธอไม่เรียนหนังสือ อ่ามันเราก็มาตายจริงหรือเปล่าเราไม่เรียนหนังสือ จริงเราอาจจะเรียนหนังสืออยู่แต่พ่อไม่รู้นะครับ แต่พ่อมาว่าเราเราเกเรเราไม่เรียนหนังสือนะครับ หรือพ่อพ่อเข้าใจเราผิดหรือว่าเราเข้าใจหรือว่าเราทำผิดจริงๆนะครับนี่ เราประเมินออกนะนะครับ สมมติว่าพ่อว่าเราเราเกเรไม่เรียนหนังสือเราก็เรียนเองนะครับ แต่พ่อไม่รู้นะ เราจะชี้แจงกับพ่อยังไงดีนะครับชี้แจงแล้วพ่อจะ เราจะชี้แจงเพื่ออะไรนะครับชี้แจงแล้วเกิดผลอะไรถ้าเราชี้แจงอย่างนี้บอกว่าเราเรียนหนังสือนะเราก็ เราก็เรียนเวลาที่ไม่มีใครรู้หรอกเราก็อยู่คนเดียว อ่านหนังสืออยู่คนเดียวพ่อทำงานอยู่พ่อไม่รู้เนี่ย แล้วก็แล้วก็นั่งเฉยๆคิดอยู่ในใจพ่อก็ไม่รู้ว่าเราคิดอยู่ใกล้ควรทำใกล้ควรวิชาที่ครูก็สอนอยู่ เนี่ยพ่อไม่รู้นะครับ เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่แต่พ่อไม่รู้ว่าเราจะชี้แจงยังไงกับพ่อ ดีไหมเราชี้แจงกับพ่อดีไหมนะครับ หรือเราก็ควรจะทำไงดีถ้าเราไม่ชี้แจงเราจะทำถ้า สนใจพ่อเห็นนะนะครับเนี่ย นี่เป็นตัวอย่างนะ ถ้าเราทำถ้าเราชี้แจงให้พ่อฟังนะครับพ่อจะเข้าใจไหมถ้าพ่อไม่เข้าใจทำไงต่อไปนะครับ นะครับถ้าพ่อเข้าใจอ่ามันเกิดผลอะไรขึ้นบ้างอ่ะ แต่ว่าพ่อเห็นว่าเรา ไม่เรียนหนังสือพ่อก็ บอกแม่ บอกพี่บอกน้องทุกคนไม่พอใจเราหมดเลย นะ เป็นไปได้ไหมนะครับเนี่ย ถ้าพ่อไปบอกพี่บอกแม่อย่างนั้นพ่อพ่อไปบอกน้องอย่างนั้นบอกพี่อย่างนั้นมันจะเกิดผลอะไรขึ้นเราคำนวณเลยครับนี่ นี่คือการรู้เหตุและผลนะ ถ้าว่าพ่อบอกอะไรจะเกิดผลนี้เราจะยับยั้งพ่อก่อนดีไหมนะครับ แล้วก็ไปบอกพ่อเออพ่อผมเรียนหนังสือนะ ผมเรียนจากมือถือเรียนจากไอ้ตำราเรียนจากคนรอบข้างคอยสังเกตเลย นะครับถ้าพ่อเข้าใจพ่อก็ ไม่ต้องไปบอกแม่บอก พี่บอกน้องว่าเราเกเรไม่เรียนหนังสือ ถ้าพ่อไม่บอกเป็นยังไงอ่ะ ผลออกมาเป็นยังไงครับ ถ้าบอกว่าเราก็เรียนหนังสือนะพ่อบอกพ่อพ่อบอกแม่บอก พี่บอกน้องเราก็เรียนหนังสือนะขยันดีไม่มีปัญหานี่ ผลจะเกิดขึ้นยังไงครับ เราคำนวณนะ นี่คือนี่คือเรื่องของคนดีนะครับ พ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องว่าเราขยันเรียนหนังสือเนี่ย ทุกคนเข้าใจเราถูกไหมครับ พ่อกับแม่พี่น้องทุกคนสบายใจว่าเราเรียนหนังสือ นี่คือเราก็คำนวณออกนะถ้าพี่ถ้าทุกคนเข้าใจเราถูกเป็นยังไงอ่ะ เราสบายใจไหมครับทุกคนในชุมชนสบายใจไหม ทุกคนในครอบครัวสบายใจไหมนะครับเนี่ยนี่คือเรื่องของสัปปุริสธรรมเจ็ดนะครับ เราก็สบายใจใช่ไหม ทุกคนสบายใจมันเป็นยังไงพ่อแม่สบายใจทุกคนสบายใจดีไหมครับนี่ วันนี้ก็ทำให้เราสบายใจก็เรียนหนังสือได้ดีขึ้น เราก็ได้ช่วยพ่อแม่ให้เป็นสุขนะครับนี่นี่คือตัวอย่างของไอ้สัปปุริสธรรมเจ็ดประการนะนะครับ เขาไปบอกพ่อ อย่างนั้นพ่อก็เปลี่ยนใจ นะครับ ถ้าเราพ่อพ่อพ่อไม่เชื่อเราทำไงดีครับเราไป ก็ต้องบอกแม่บอกแม่ได้ไหม เราจะประเมินออกแม่เชื่อเราไหม ถ้าเราบอกอย่างนี้แม่เชื่อไหม ถ้าแม่เชื่อเอาก็ดีแม่เชื่อเราแม่ไปพูดกับพ่อได้ไหม แม่พูดกับคนอื่นได้ไหมนะครับเนี่ยรู้จักผู้อื่นนะครับ เมื่อคำนวณ แม่มีความสามารถพูดกับพ่อได้ไหมแม่มีความสามารถพูดกับพี่กับน้องได้ไหมนะครับนี่ นี่คือตัวอย่างของสัปปุริสธรรมเจ็ดประการนะครับ ก็หวังว่าท่านจะเข้าใจมากขึ้น <laughs> พอเราพูดอย่างนี้แล้วก็อาตมาพูดอย่างนี้มันก็ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เอ่อเรียกว่ามี มี concept มีหลักการมีหัวใจอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องใดนะ พอเอามาพูดเป็นเรื่องชีวิตประจำวันเป็นเรื่องในชีวิตจริงมันก็เออธรรมะมันก็เข้าใจง่ายมีประโยชน์จริงเห็นเห็นคุณค่าจริง